เลือดกรุ๊ป B กินแบบไหนถึงจะเหมาะ เลือดกรุ๊ป B นะคะ เป็นหมู่เลือดที่อยู่ง่ายกินง่าย กินอะไรก็ได้ สามารถกินเนื้อสัตว์ได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นไก่ เป็นปลา ปลาแซลมอน ปลาเนื้อขาว กุ้ง ปู กินได้หมดเลย ส่วนพวกนม เนยแล้วก็ไข่กินได้นะคะ แต่ว่าจะต้องกินในปริมาณที่เหมาะสม เลือดกรุ๊ป B เนี่ยแนะนำนะคะว่าให้กินพวกข้าวกล้อง ข้าวโอ๊ต และอยากให้หลีกเลี่ยงนะคะ ก็คือแป้งสาลี แป้งโฮลวีต แล้วก็ถั่วลิสงค่ะ อันเนี้ยจะไม่เหมาะกับคนเลือดกรุ๊ป B เพราะว่ามันจะไม่ค่อยดีต่อระบบเผาผลาญนะคะ มันจะทำให้คนเลือดกรุ๊ป B อ่ะอ้วนง่าย ที่สำคัญนะคะ คนเลือดกรุ๊ป B เนี่ยแนะนำให้กินผักค่ะ โดยเฉพาะผักใบเขียวนะคะ เพราะว่าในผักใบเขียวเนี่ยมันจะมีแมกนีเซียมสูง ช่วยป้องกันอาการผื่นคันและก็ภูมิแพ้ได้ง่าย สังเกตไหมคะว่าคนเลือดกรุ๊ป B อ่ะจะมีอาการคันแล้วก็ตัวแห้งแล้วก็จะชอบเกาตามร่างกาย เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องกินผักใบเขียวเยอะๆนะคะ คนเลือดกรุ๊ป B ค่ะ จะแพ้อากาศได้ง่าย มักจะมีอาการจามหรือว่าฮัดเชยอย่างไม่มีสาเหตุ ส่วนผลไม้ที่คนเลือดกรุ๊ป B บอกได้เลยว่ากิน เขาเรียกว่ากินได้เยอะแล้วก็กินได้แทบทุกชนิด แต่ก็ควรหลีกเลี่ยงผลไม้ที่มีรสหวานนะคะ หรือว่าถ้าอยากกินจริงๆ ก็กินให้น้อยลง และก็แนะนำค่ะให้กินพวกสับปะรด เพราะว่าในสับปะรดเนี่ยมันมีเอนไซม์ เอนไซม์ตัวนี้แหละจะช่วยทำให้ย่อยอาหารได้ง่ายขึ้น และถ้าเกิดว่าคุณทานกล้วยก็จะดีมากๆสำ- สำหรับคนเลือดกรุ๊ป B นะคะ เพราะว่ากล้วยเนี่ยเต็มไปด้วยสารอาหารมากมาย ส่วนเครื่องดื่มค่ะ คนเลือดกรุ๊ป B อะค่ะ บอกแล้วว่ากรุ๊ป B จะแพ้อากาศง่าย ก็เลยแนะนำให้ดื่มพวกน้ำขิง ชาเขียว โสม หรือว่าเปปเปอร์มินต์นะคะ เพราะว่าจะทำให้ร่างกายของเราอบอุ่น และก็ยังช่วยแก้หวัด และที่สำคัญยังช่วยบำรุงประสาทและก็สมองอีกด้วยนะคะ ยังไงเลือดกรุ๊ป B ไปกินตามนะจ๊ะ